ครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหน้าถ้ำใช่ไหมฮะบ้านหน้าถ้ำ
ครับ
ตำบลอะไรฮะ
ตำบลหน้าถ้ำ
ตำบลหน้าถ้ำอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับผมอยู่กับคุณลุงประดับศรีตะนันนะครับคุณ
เมืองจังหวัดยะลา ศรีตานนท์ศรีตานนท์
อ๋อศรีตะนนท์ <laughs>
นั่น
ขอไป
ครับ
ครับ คือมันน่าสนใจที่ลุงประดับเนี่ยใช้
ที่สองงาน
ที่สองงานฮะที่สองงานทำอะไรบ้างครับ
มีเป็ดเนื้อเป็ดไข่ไก่เนื้อไก่บ้านไก่เบตงไก่เนื้อดำ
ครับ ฮะ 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 ฮะ
แล้วก็ นี่
ครับ
แล้วก็ปลูกผักสวนครัวผัก
อืม
ลุงจะปลูกในภาชนะที่ไม่ใช้
ครับ
ที่เหลือใช้แล้วเราใช้ ทำอะไรไม่ได้เราก็เก็บมาไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ยาง
อืม ครับ
รถยนต์ลุงก็มาดัดแปลงตะกร้าใส่ผลไม้
ครับ
ไอ้แกลลอนใส่น้ำมัน
ฮะ
ลุงก็เอามาตัดแล้วก็ปลูกพวกผักสวนครัวเพราะที่เรามีน้อยเราก็
อืม
ทำไป
ทำ
ตั้งตรงไหนได้เราก็ตั้งไป
ตั้งไปนะฮะแต่เข้ามาดูสวยงามร่มรื่นสวยงามนะคุณลุงนะ
นั่นแหละ ครับ
ครับเออเออแล้วเราตอนนี้เราเลี้ยงอะไรบ้างในบ้านที่เนื้อที่สองงานของเราเนี่ย
ก็คือว่ามัน สัตว์เศรษฐกิจก็มีไก่บ้านนะ
ครับ
แล้วก็
ไก่บ้าน
ไก่เบตง
ครับ
ไก่สามสายพันธุ์
ฮะ
แล้วก็เป็ดไข่
ครับ
เป็ดเนื้อ
ครับ
เป็ดไข่ก็ประมาณ250ตัว
อืม อ๋อฮะ
เป็ดเนื้อก็ตอนนี้มีอยู่สักประมาณสัก30
ครับ
ไก่เป็ดเนื้อ30ตัว
ฮะ
แล้วก็ไก่เบตงไก่เนี่ยมี
ฮะ
บอกไม่ถูกเพราะมันเยอะไม่จำไม่ได้
อืม อ่า
ครับ
คือขายได้ทุกวัน
ขายได้ทุกวัน
วันหนึ่งเราขายรายได้ของเรามีประมาณเท่าไหร่
มัน เราก็ถั่วเฉลี่ยเลยเพราะว่าอันนี้จำไม่ค่อยได้นะบางวันเราก็ได้ถึง
ครับ
2,000 บางวันก็ได้ละพันบางวันก็ได้50
โอ้
บาทบางวันก็80 บาทเพราะบัญชีเพราะลุงทำบัญชีครัวเรือนไว้เลยว่า
โอ้ อ๋อคุณลุงทำบัญชีครัวเรือนไว้ครับ
แล้วก็ รายการอาหารเท่าไหร่เท่าไหร่ลุงนั่นแหละเฉพาะ
อืม
ถ้าเราพูดถึงราคาเฉพาะอาหารกันแล้วกันนะ
ครับ
อาทิตย์ละ 6,000
อืม
ค่าอาหาร 6,000 ทีนี้เราคิดดูว่าใน1
ครับ
เดือนเท่าไหร่
ครับ
6 4ก็24
อ่า
20,000 กว่าถ้ารายได้มันก็นั่นแหละถ้าไม่งั้นลุงอยู่ไม่ได้ถึง10
อืมตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ73 ปี
อ๋ออายุ73 ปีครอบครัวตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ อยู่ได้สบายเรื่อยๆไปไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไร
สบาย อืม อยู่บ้านอยู่กับบ้านสบายสบายเห็นว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานี่แทบไม่ต้องออกจากบ้านแต่ก็ไม่ลำบากอะไรเลย
เราอยู่บ้าน ครับ ไม่ลำบากเลยแถมรายได้เราก็ดีขึ้นมาด้วยตอนนั้น
อ่า อ่ายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
เพราะว่าตอนนั้น ลุงเลี้ยงไก่ไว้เยอะใช่ไหม
ครับ ฮะ
ไก่นี่เป็นประมาณสักเกือบ200
อืมครับ
ทีนี้ลูกค้าเขาเห็นเยอะเขาก็กดราคาเขาบอกว่าถ้าเพราะเขาไปหาที่อื่นไม่ได้แล้ว
อ่า อ่าครับ
มาตรงนี้มันได้อยู่แล้วมาถึงเขากดราคาเขาบอกถ้าโล50 บาทเขาขอหมดลุงบอกลุงไม่ให้
เออ ไม่ขาย
ไม่ให้ไม่ขายให้อีกคนนึงมาลูกเช้าเขาบอกว่า70
อ่า
บาทก็เอาหมดกิโล
อ่า
ลุงก็ไม่ขายให้อีก
ไม่ขายอ่าครับ
ลุงไม่ขายให้อีกทีนี้ลุงทำยังไงรู้ไหม
ครับทำไง
ลุงเลือกขายเฉพาะตัวผู้
อืม
ใครมาซื้อลุงก็ขายตัวผู้ไปก่อนตัวเมียลุงไม่ขาย
ครับ
ขายตัวผู้แล้วก็ลุงก็เชือดกินเองมั่งอะไรมั่งแบ่งปันกันกิน
อ่าอ่าอ่า อ่า
ทีนี้ตัวเมียลุงเก็บไข่ขาย
ครับ
ไข่ไก่ตอนนั้นฟองละ7 บาท
ฮะ
ไข่ไก่บ้านฟอง
ไข่ไก่บ้านนะโอ้แพงนะเออช่วงนั้นนะอ๋อใช่
ละ7 บาท โอ้ ตอนนี้ก็เหมือนกัน
อ่าไข่ไก่บ้านแพงเหมือนกัน
ถ้าไปตลาด ฟองละ8-9 บาทแต่ถ้าลุงขายอยู่ที่บ้านนี่ก็7
อืม
บาท
ครับ
ทีนี้เราคิดดิพอลุงงั้นตัวนี้ไงพอมันไข่ออกมาลุงก็เอาไข่เนี่ยขาย
เออ ครับ เออ
หมุนเวียนอยู่ในบ้านเนี่ยทีนี้ พอมันจำเป็นก็จริงๆมันไม่รู้ไปหาที่ไหนมันก็ต้องมาเอาตามราคาที่เราตั้ง
ฮะ เออ
อ่า
เราขายจะขายเท่าไหร่
มันอยู่ที่เราแล้ว
ก็ขายทีนี้เออเราเป็นคนตั้งราคาเองเลยตอนนั้น
เราก็ตั้งแล้วตอนนั้น
<laughs> ว่าแสดงว่ารายได้เยอะเลยช่วงนั้น
ตอนนั้นเราได้แล้วเราอยู่ได้แต่ไม่ใช่ว่าเราไป
เออโอ้ครับ เอาเปรียบเขา
กดละ ไม่ได้เอาเปรียบเขาแต่เขาจะมาเอาเปรียบเราไม่ได้ของเรา
อ่า เออเห็นไหม
เราถือว่าเรา
ครับ
ทำเราก็ต้อง
อืม
เขาจะซื้อต้องซื้อตามเราไม่ใช่ว่าเราต้อง
ครับ อ่า ครับ
ขายตามเขาต้องการ
เออครับครับ
เราหมุนให้ได้ทำให้ได้
อ่าเอา
เพราะอะไรเราขายได้เราก็รู้อยู่
ครับ เอาให้ลุงประดับฝากคนที่อยากทำเกษตรแบบเนื้อที่น้อยๆอย่างเงี้ยเนื้อที่น้อยๆแค่ 2 งานเนี่ยเอาฝากว่า
นั่นแหละฝากนะ พี่น้องทุกคนลูกหลานทุกคนที่เราคิดว่าที่เรามีน้อยๆเราจะทำยังไง
ครับ ครับ
ให้เรามีผักมีอะไรได้กินและผักทุกชนิดของลุงท้าเลยลุงไปเก็บปั๊บลุงจะเคี้ยวไว้ดูได้
อ่า
ว่ามันปลอดสารพิษยังไงไม่ได้นั่นนะและเราทำไป
ครับ ฮะ
เราไม่คิดเราไม่ต้องคิดว่าเราทำขายนะเราทำกินในบ้าน
ครับ อ่า
อย่างนั้นเรามื้อหนึ่งนี่ถ้าเรามีผักเองนี่เราไปซื้อผักในตลาดเท่าไหร่แต่เราปลูกไว้ในบ้านเราสัก
อืม
กระถางหนึ่งสองกระถางนี่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะพริกนี่พริกสดเนี่ย
อืม ครับ
พริกสด หากระถางมาสัก อันหนึ่ง
ครับ
สักใบหนึ่งเราก็เอาพริกใส่เข้าไปเวลาเราจะแกงเราจะทำอะไรยำปลากระป๋องอะไรเราก็ลงมาเด็ดเอาเลย
อ่า ไปเด็ดเอาเลย เออไม่ต้องไปถึงตลาดเลย
ไม่ต้องไปถึงตลาด
ครับ
ตะไคร้เราก็ปลูกในล้อรถนี่สัก
อืม
อันหนึ่ง
อ่าไก่อะไรพวกนี้ก็เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้
เออใต้ถุนบ้านอะไรพวกเนี้ย
ใต้ถุนบ้านเลี้ยงได้ทุกรอบทุกมุม
อืมครับผมก็เป็นแนวคิดดีๆนะฮะที่
ครับ
ลุงประดับได้ฝากไว้นะสำหรับคนที่อยากจะทำเกษตรแบบมีพื้นที่เพียง2
อยาก
งานเหมือนลุงประดับเนี่ยสามารถที่จะเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดผสมผสานไปสร้างรายได้ให้ตัวเองด้วยนะครับ
ครับ แล้วไม่ใช่เพิ่งทำนะทำมา10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วถือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็มีรายได้เลี้ยงตัวเองโดยไม่ต้องออกไปไหนเลย
ครับ ไม่ต้องออกไปไหนเลยตอนทำจนกระทั่งว่าเขาเห็นเขาก็มา
ครับผม
มาคัดเลือกให้เป็นตัวแทนของจังหวัดยะลาด้านปศุสัตว์ได้รับเป็นตัวแทนของจังหวัดยะลาส่งไปประกวดที่เขตได้รองชนะเลิศที่เขต
อ่า อ้าวครับ อืม โอ้ รองชนะเลิศอีกต่างหากโอ
ได้ร้องชนะเลิศที่เขต
มีได้ทีนี้ได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องแล้วเบอร์โทรศัพท์ของลุงประดับหน่อยว่าเผื่อคนที่เขาจะเข้ามาติดต่อว่าจะไป มาดูงานนะครับมาดูงานที่บ้านลุงประดับเนี่ย
ครับ
มาที่ตรงนี้เนี่ยเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
089 7 737 0450
089 7 089 737 0450 นะครับมาที่บ้านหน้าถ้ำตำบลหน้าถ้ำอำเภอ
0450 ครับ ครับ
เมืองจังหวัดยะลาแห่งนี้นะครับขอบคุณคุณลุงประดับนะฮะที่
ครับ ครับ
ได้ แบ่งปันนะแบ่งปันความรู้เรื่องการเกษตรกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
ไปนอกบ้านก็ ทำอย่างนี้แหละ
ครับ
มาเรื่อย
พื้นที่ว่างๆก็ปลูกผลไม้ไว้หลายอย่างนะครับพืชผักผลไม้ไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวมะนาวนะครับ ขมิ้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นขมิ้น นะฮะขมิ้นก็ปลูกใส่แปลงแบบนี้เลยนะครับปลูกใส่ กระถางแบบนี้เลย
นั่น
อืม
นั่นดู
โอ้โห
นู่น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 
ลูกเบิ่มเลย
นั่นแหละกินไม่ทัน
<laughs>
นี่เสียดายมาตอนนี้ไม่ได้ดูนั้น
ฮะ
ไอ้ถั่ว มันถั่วนั้น เขาเรียกถั่ว ฝักมะขาม
อ๋อถูก
ปลอดสารพิษ 100% ไม่ต้องล้าง
อืม อืม
เพราะเราทำเองเราขายได้
ครับ อ๋อพวกบอนไซ
ไม่ใช่ บอนไซพวกไม้เนี่ย
ต้นข่อยต้นอะไร
มันขึ้นมาขนาดคืบนึงเราเด็ดยอดเลยมันจะแตกออก
อืม
ถ้าเราไม่เด็ดมันไม่แตก
ครับ
แต่พริกขี้หนูนั่นแหละ รสเผ็ดเหมือนกัน
อ๋อ
เผ็ดเหมือนกัน เผ็ดเหมือนกันแต่ดอกมันสีตอนที่ออกมาใหม่ๆจะเป็นสีม่วงพอสุกก็สีแดงเหมือนกัน
อืม
เนี่ย เหมือนกันนั่นแหละตำน้ำพริกอะไรได้ อันนี้กล้วยนางยาอันนี้กล้วยหิน
ครับ เข้ามาในบ้านก็ร่มรื่นนะฮะร่มรื่นดีมากเลยนะครับ มีทั้ง พืชที่เป็นเอาไว้จัดแต่งสวนไม่ว่ากล้วยไม้ก็มีนะฮะ คือเนื้อที่2 ไร่นี่เรียกว่า อยู่สบายเลยนะครับเป็นบ้านด้วย เลี้ยงไก่ในบ้านด้วยเลี้ยงเป็ดในบ้านด้วย ที่ฟาร์มของบ้านของลุงประดับนี่ก็ มีไก่หลายชนิดนะครับ มีไก่หลายชนิดที่ มีทั้งเป็ดทั้งไก่นะฮะ ใช้เนื้อที่2 งาน
มาเรียนรู้ตรงนี้ไหมอ่ะ
ก็ไอ้ที่เป็นทางการนี้ยังไม่ค่อยมี
ยังไม่ได้มีเข้ามาศึกษาดูงาน
แต่ว่าโดยมาก